สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองตรัง ภายใต้การบริหารงานของนางปณิสรา พิชัยสรพันธ์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองตรัง นายชรินทร์ศรีสุข ครูชำนาญการเข้าร่วมประชุมชี้แจงการเก็บข้อมูล การสำรวจการอ่านของคนไทย ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองตรัง นายชรินทร์ศรีสุข ครูชำนาญการ นางสาวยาติมาพูดเพราะ ครูกศน.ตำบล และนางสาวชวัลตาบุญสร้าง บรรณารักษ์ เข้าร่วมโครงการประชุมหารือการขับเคลื่อน แนวทางการพัฒนา Science Smart Corner มุมวิทยาศาสตร์น่ารู้ และห้องเรียนนวัตกรรมภูมิปัญญาร่วมกับสถานศึกษาสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตรัง ณ อาคารศูนย์ทดสอบความรู้ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตรัง เข้าร่วมพิธีเปิดโครงการชุมชนยั่งยืน แก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ตามยุทธศาสตร์ชาติ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศรีตรังโมเดล และร่วมจัดทำบันทึกข้อตกลงให้ความร่วมมือ โครงการดำเนินงานตำบลยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ ณ โรงเรียนบ้านปากไผ่ ตำบลหนองตรุด อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง เข้าร่วมพิธีเปิดสัมมนาวิชาการ ผู้ผ่านการประเมินเทียบระดับการศึกษาครั้งที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้ผ่านการประเมินเทียบระดับการศึกษา และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ร่วมกัน โดยมีนักศึกษาเทียบระดับการศึกษาจากสกรระดับอำเภอเมืองตรัง โดยมีนางณภาจิโรภาส ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตรัง เป็นประธานในพิธีเปิดณ ห้องประชุมสุดรักรีสอร์ท ตำบลไม้ฝาด อำเภอสิเกา จังหวัดตรัง นักศึกษาสกรระดับอำเภอเมืองตรัง เข้าร่วมโครงการเสริมสร้างเศรษฐกิจรากฐานเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนทุกช่วงวัย Learn to Earn โดยมีนางณภาจิโรภาส ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตรัง เข้าเยี่ยมชมและให้คำแนะนำกับนักศึกษา ณ วิทยาลัยสารพัดช่าง ตำบลนาตาล่วง อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง จัดโครงการจัดการเรียนรู้เพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โคกหนองนาโมเดล ตามศาสตร์ของพระราชา ในรูปแบบอบรม จำนวน ห้า ชั่วโมง ณ ศูนย์การเรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่ โคกหนองนา หมู่ที่ หก ตำบลนาโต๊ะหมิง อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง นางสาวรุ่งนภาแสงยิ่ง ครูชำนาญการ และนางสาวเรวดีจงภักดี นักจัดการงานทั่วไป เข้าร่วมแสดงความคิดเห็นที่มีต่อกรอบแนวทางการประกันคุณภาพภายนอกสถานศึกษาที่จัดการเรียนรู้ในสังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในรูปแบบออนไลน์ ผ่าน เฟซบุ๊ก ไลฟ์ ของสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองตรัง การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง โครงการเสริมสร้างและพัฒนาคุณภาพชีวิต สร้างจิตแจ่มใสใส่ใจสุขภาพของผู้สูงอายุ เพื่อให้ผู้สูงอายุได้เรียนรู้เกี่ยวกับการพัฒนาทักษะชีวิตของตนในด้านสุขภาพ สังคม เศรษฐกิจ ณ ห้องประชุมอันดามัน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตรัง นางปานิสรา พิชัยสรพันธ์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองตรัง พร้อมด้วยนายชรินทร์ศรีสุข ครูชำนาญการ นางอารีทองดี ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการตรวจสอบหลักฐานการจบของนักศึกษา หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมอันดามัน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตรัง นางสาวบุษบานาคชูทอง ครูกศน.ตำบล เป็นวิทยากรโครงการส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ บรรยายเรื่อง จิตอาสาเพื่อชีวิตและสังคมในยุคปัจจุบัน และเรื่อง ทาสเจ้าเรือนในผู้สูงอายุ ณ อาคารอเนกประสงค์ เทศบาลตำบลโคกหล่อ ตำบลโคกหล่อ อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง นางสาวบุษบา นาคชูทอง ครูกศน.ตำบล ร่วมเป็นเกียรติในพิธีมอบวุฒิบัตร โครงการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง ณ โรงเรียนผู้สูงอายุ ตำบลโคกหล่อ หมู่ที่เก้า ตำบลโคกหล่อ อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง ครูกศน.ตำบลในสังกัด เข้าร่วมกิจกรรมการเพิ่มทักษะปฏิบัติการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน และการสำลักในผู้ใหญ่ และการเตรียมความพร้อมรับภัยพิบัติ ณ ห้องประชุมบริษัทผลิตภัณฑ์อาหารกว้างไพศาลจำกัด อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง